สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ เมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ผัดหน่อไม้ค่ะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแดงค่ะ ยายตำใส่กระเทียม หอมแดงกะปินะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ ชูรสน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ เปิดเตาตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ ยายจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ กะเอาค่ะ แต่ไม่ต้องมันนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ พริกแกงเราหอมแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดหมูพอสุกนะคะ หมูเราเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พอประมาณนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ผงชูรสนะคะ ตามชอบเลยค่ะ ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ นิดหน่อยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ยายหยอดน้ำเปล่านิดหน่อยนะคะ ชิมรสชาติดูหน่อยนะคะ โอเคแล้วนะคะ รสชาติถูกปากยายแล้วค่ะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ ผัดหน่อไม้ใส่หมูค่ะ โรยใบมะกรูดหอมๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ